ผู้ใดมียอดวิวตะมุตะมิมาฟังทางนี้ <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวครีเอเตอร์เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่จุ๊บก็สิแม่แชร์ประสบการณ์ค่ะเฮ็ดจั่งใดให้ยอดวิวตะมุตะมิของเฮานั่นมันเพิ่มขึ้นมาค่ะพี่น้องเนาะเขาบอกว่าอะไรต้องมีปฏิสัมพันธ์แม่นบ่พี่น้อง อันนี้ก็แม่นแล้วมีปฏิสัมพันธ์จั่งใดจั่งสิยอดเพิ่ม ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าไปเบิ่งวิดีโอหมู่ก่อนแล้วเฮาค่อยมาลงวิดีโอเฮาจั่งซี้แม่นบ่ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเปิดค่าการมองเห็นอ่าลงรูปภาพลงหยังบัดทีนี้มาเบิ่งเทคนิคนี่แม่จุ๊บเฮ็ดประจำแล้วทีนี้ยอดวิวมันก็สิเพิ่มขึ้นมาทีหลังเรื่อยๆแบบแบบลงมื้อหนึ่งมื้อใหม่มาก็เป็นพันอิหยังประมาณ สองสามพันขึ้นเนาะอันนี้ก็ยังตะมุตะมิอยู่แต่บ่ทันรู้ว่ายามใดมันสิเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นกับเพิ่นเนาะมาเบิ่งเทคนิคกันค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าถ้าเฮาใช้เครื่องมือที่ Facebook ให้มานะคะที่เจ้านายเฮาให้มาใช้ให้มันครบหนึ่งมื้อมันสิเปิดค่าการมองเห็นหลายแม่นบ่แต่ว่าเฮาสิโพสต์อิหยังจักโมงยามใดอิหยังประมาณซี้เฮาก็บ่รู้แม่นบ่ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าโพสต์ยามเช้ายามเที่ยงยามแลงช่วงที่คนเขาเล่นมือถือน่ะมันสิเฮ็ดให้ยอดวิวขึ้นเร็วอ่ะอันนั้นก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้ได้ค่ะพี่น้องต่อมาอันนี้เทคนิคส่วนตัวเลยเทคนิคส่วนตัวที่ใช้เองนะคะรูปภาพจะเปิดการมองเห็นใช่ไหมทุกคนอ่ะก่อนที่สิเฮาลงวิดีโอนะให้เฮาลงรูปภาพไว้ก่อนให้เฮาลงรูปภาพไว้ก่อนเด้อทุกคนบัดตานี้ยามเช้าแม่นบ่สวัสดีตอนเช้าอิหยังก็เจ้าก็ลงไปนะรูปภาพของเจ้าน่ะมันเปิดการมองเห็นแม่นบ่เพราะว่ามันสิเปิดการมองเห็นมากกว่าอันคลิป Reels อิหยังของเฮาอีกเนาะบัดตานี้พอเฮาลงรูปภาพแล้วหมู่ก็สิมาสวัสดีตอนเช้าจั่งซั้นจั่งซี้อิหยังของเฮาน่ะเออส่งใจส่งมีความสุขอย่าทันฟ้าวไปตอบคอมเมนต์พี่น้องให้จ่งไว้ก่อนบัดตานี้พอเจ้าสิลงคลิปให้เจ้าลงคลิปเหมือนว่าเจ้ามีวิดีโอที่เตรียมไว้แล้วเจ้ามีคอนเทนต์มีหยังเนาะสิลงอย่าทันฟ้าวไปตอบรูปภาพใดให้เจ้าลงวิดีโอก่อนพี่น้องลงวิดีโอแล้วปุ๊บให้กลับมาดูรูปภาพเพราะว่ารูปภาพเปิดการมองเห็นให้เฮาแล้วพี่น้องให้ไปตอบกลับเออขอบคุณที่มาทักทายแล้วไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านก็คือไปเยี่ยมเพื่อนที่มาคอมเมนต์รูปภาพของเราทุกคนนะคะประมาณคลิปสองคลิปเพิ่นก็สิลบมาเพิ่นก็สิกลับมาเยี่ยมพอเพิ่นกลับมาเยี่ยมปุ๊บเพิ่นก็สิเห็นวิดีโอคลิปของเฮาที่เฮาลงไว้นานพี่น้องอย่าทันฟ้าวไปตอบคอมเมนต์รูปภาพทันทีคันเฮาตอบแล้วเฮาสิเอาบัดที่นี่เขาลบมามาเยี่ยมบ้านเฮาก็ไม่เห็นรูปภาพอันเก่าเฮาแต่คันเลื่อนลงบางคนเพิ่นขี้คร้านเลื่อนเพิ่นก็ผ่านไปเลยแม่นบ่เพิ่นก็มาคอมเมนต์คลิปเก่าหยังประมาณนี้ให้เราลงรูปภาพเสร็จแล้วอย่าเพิ่งตอบคอมเมนต์พี่น้องเทคนิคนี่แม่จุ๊บใช้ประจำจ้าพี่น้องลงรูปภาพไว้ปุ๊บ บัดที่นี่รูปภาพมันเปิดกาค่าการมองเห็นสุดเลิศมากพี่น้อง มันสิประมาณร้อยคอมเมนต์หรือว่าแปดสิบเก้าสิบคอมเมนต์สามสิบคอมเมนต์น่ะให้เฮาไป ไปดันรูปภาพเฮาก็คือตอบกลับ แล้วกลับไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เยี่ยมบ้านเพื่อนปุ๊บ เพื่อนก็จะกลับมา กลับมาปุ๊บจะเจอคลิปล่าสุดของเรา ยอดวิวเฮาก็เพิ่ม ปังพี่น้อง นี่เทคนิคนี่อีกหนึ่งเทคนิคพี่น้องสำหรับคนที่บ่ทันมีผู้ติดตามเป็นแสนคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง เทคนิคนี่ใช้แล้วเห็นผลพี่น้อง แล้วก็เทคนิคสำคัญเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดมีเงินมีกำลังก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ย้อนว่าคันรุ่นเก่ามันภาพบ่ชัด วิดีโอบ่ชัดจั่งซี้ มันสิบ่ค่อยน่าดึงดูดพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดให้บ้านเฮา เฟซบุ๊ก เฮานะคะ บ้านของเราดูสวยงาม โพสต์แต่สิ่งดีๆนั่นล่ะพี่น้อง สุดท้ายแล้ว ถ้าเฮาเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอมาเป็นครีเอเตอร์โดยที่บ่มีความมัก บ่มีความชอบ แม่นบ่พี่น้อง มันก็ไปบ่รอดคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเล่นเฟซบุ๊กเล่นซื่อๆบ่ได้เงินก็ยังเล่นพี่น้อง แม่นบ่ คันซั้นก็เล่นไปซะ เล่นให้ม่วนๆหัวๆไป สิ่งที่ได้ก็คือได้เงินพี่น้อง ฝันดีสำหรับมื้อนี้พี่น้อง บ๊ายบาย